สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้มากินส้มตำกับยายเด้อเนี่ยส้มตำใบบัวบก นี่ยายทอดปลาสลิด อันทอดปลาสลิดเนี่ย ต้องปลาสลิดที่ว่า ถ้าเฮาแช่ตู้แข็งนะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็เอามาเอาละลายตู้แข็งให้น้ำมันสลิด ปะทีนี้เฮาก็ตั้งน้ำมันให้ฮ้อนๆแล้วเฮาก็หรี่ไฟอ่อนเราค่อยใส่ปลาลงไป มันสิบ่กระเด็นจ้ะเพื่อนๆจ้าแล้วก็ทอดไฟอ่อนๆใจเย็นๆมื้อนี้อ่อมเนื้ออีกเด้อเพื่อนๆเนี่ย อยากอ่อมเนื้อเพราะว่าใส่กระเทียม ใส่ผักชีนำ นี่จ้ะ ใส่ผักชีใส่ผักชีมา ก็เลยมาอ่อม กินนำกันเด้อจ้าจ้าแซ่บๆมื้อนี้17ดีกรีฮ้อนว่ะเพื่อนๆอยู่ยุโรปฮ้อนบ่มื้อนี้ สองมื้อก่อน20เป็นฮ้อน แบบเคยอยู่หนาวๆบ่สิมันฮ้อนเนาะเพื่อนๆเนาะมันฮ้อน มันฮ้อนแบบว่า มันสิเฮ็ดให้วินน่ะ มันเฒ่าแล้วเนาะ เห็นบ่ เสื้อเนาะเสื้อได้แอดใส่มา เพื่อน ออกไปข้างนอกแก้เสร็จบ่ทันมันฮ้อน ไปส่งของให้หลาน พ่อใหญ่บ่ฮู้เรื่องจักหน่อยแล้วก็สิวางได้นั่น กินมืออะ เอาหกช้อนเอาไป เอามือ หลายๆประเทศเขาก็กินมือเพื่อนๆ10ประเทศมั้งแล้วว่า กินข้าวกับมือนะ เป็น10ประเทศเลย เพื่อนนับเอาด้วย ประเทศไทยเขมร อินเดีย ทั้งแอฟริกาก็กินกับมือ โนบอย นั่นเราต้องว่ากันเด้อเพื่อนๆ กินข้าวกับมือ คนที่บ่ฮู้คือแสดงว่าบ่ได้ไปไสก็เลยบ่ฮู้ว่า ประเทศใดกินข้าวกับมือเนี่ย ร้านอาหารดังๆอยู่สิงคโปร์เขาปูใบตองใส่ข้าวกินกับมือ จะแกงใส่ถ้วยอยู่ โอ้ยกินกับมือ ดังอันดับหนึ่งของสิงคโปร์เลย กูจะเอาไป search เบิ่งดูแต่บ่เชื่อยาย แอบกินมาแล้ว อ่อมเนื้อจ้ะ ผักชีไทยต้นกระเทียม อันนี้ส้มตำ กินเข้าไปโลด ต้อง สู้กันอยู่พุ่นอิหยังก็แพงอยู่นี่หมด คนกินเขายังเลียฮอดถ้วยเนาะ กินพอมันก็เลียหมด มันเสียดายไปล้าง คือสิแซ่บแฮง เลียฮอดถ้วย ข้าวแลงเลยนะเพื่อนๆ 5 โมงแล้ว โทษที่เฮ็ด อันนู้นอันนี้ให้พ่อใหญ่กิน เดี๋ยวแม่ บ่ได้โทรไปไส หมดเวลาจ้อย สิโทรได้ติเนาะ5 โมงแลงอยู่พี่มันก็6 5 ทุ่มบ้านเฮาเอาเลยเพื่อนๆห่างอีก2 มื้อเปลี่ยนเวลาชั่วโมงหนึ่ง เออยังใครแน่หน่อยนึงโทรไป เปลี่ยนเวลา บ่ฮู้ประเทศอื่นสิเปลี่ยนคืออังกฤษบ่บุ น่าอุ่น จำไว้เด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทอดปลาสลิด ไฟอ่อนๆ ตั้งกระทะให้มันร้อนแล้วก็จะรีไฟอ่อนๆเสียวงามตัวใด บ่กระเด็นดอกจ้ะ ที่พี่ทอดไอ้พี่คนหนึ่งบอกว่าทอดมันกระเด็นเพิ่นบ่กินอีกเลย ทอดน้ำมันแห้งโพดมั้ง ยายทอดบ่ค่อยกระเด็นนะ งามต่างหาก บ่แพงหรอกเนาะ7 ปอนด์มันมีตั้ง สิได้ซื้อข้าวบองนะเพื่อนๆเน็ตแพง น้ำมันแพง สิได้ใช้ตะเกียงแล้วเพราะว่า โอ้ยเหี่ยแตกเหี่ยแตน17 ดีกรีนะเนี่ย ถ้ามื้ออื่น20มันเร็วโพดนะมันบ่ค่อยๆอะ สตาร์ทเร็วโพดเพื่อนๆ ออมเรื่องไง ต้นกระเทียมแกะแงะมากิน เห็นบ่ ดอกขึ้นสูงแล้วบ้าปะเนี่ย บ่ได้ไป3 มื้อแล้ว ก็แม่นยังไงเนี่ยเพื่อนๆ เอาไปให้หมู่หมด บางคนเขาเฮ็ดงานเขากะเมื่อยแหมมันบ่อยากไปเนาะ แต่ยายแอดไปแค่10 นาทีเนาะเก็บแค่10 นาที5 นาทียายแอดก็ออกมา อยู่โดนบ่ได้ เพราะไง ตุ๋นกระดูกหมูให้เพิ่น โอ้ยแซ่บคัก บักหุ่ง กินให้อยากนะ ผู้ใดอยู่บ้านนอกเฮาปลูกผักหลายๆโลดเพื่อนๆ สมัยก่อนผู้เฒ่ายังเลี้ยงเฮามาได้เนาะ ปลูกผักปลูกมีให้หมดครบทุกอย่าง เลี้ยงปลาจับปลาตากแดด เฮ็ดปลาแดก พ่อเพื่อนเพิ่น เฮ็ดคือผู้เฒ่าสิเลี้ยงเขามา เพราะเขาว่าน้ำมันมันแพง มื้อเจ้าสิขี่รถ ถ้ามื้อเจ้าสิขี่รถ ถ้ามื้อเจ้ารายได้บ่พอ กำไรเจ้าเอาไปเติมน้ำมันรถหมดแล้ว ยกเว้นแต่อัน มื้อเจ้าอะ เงินเดือนเป็นแสนนะ น้ำมันรถฟรีที่รัฐบาลน่ะ เป็นอย่างไร โทรหาไผบ่ได้ดอกยามนี้เมืองไทย คุณตาเอ้ย กูง่วงนอน ว่าสิว่า จักเขาสิให้ยายแอดโทรเวลาใด ตื่นเช้ามายายแอดก็เฮ็ดงาน มันก็เป็นเช้าของเพิ่น ถ้ายายแอดนู้นรอเวลาเที่ยงคืน ประเภท6 โมงเช้าเพิ่น ยายแอดก็ง่วงนอนได้บัดนี้เนี่ย กินมันเป็นตาแซ่บ ใบบัวบกอยู่พี้ก็มีเด้ แต่มันสิสีเข้มกว่านี้จักหน่อย มันคือใบบัวบกอยู่ในน้ำบ้านเฮาไหม เพื่อนๆเคยกินบ่ ใบบัวบกที่แบบเขาปลูกในน้ำ มันจะเป็นแบบนั้น นี่อีกเดือนหน้าเยอะแยะ หลายโพด ข้อยกินผู้เดียว แต่ข้อยเก็บมา ข้อยเอาไปให้หมู่ ไปแจกหมู่หมด บ่ว่าแต่อีหยังล่ะ พอข้อยเฮ็ดคลิป <laughs> ข้อยคนเฮ็ดคลิป ก็เลยอยากได้คลิปเนาะ เดี๋ยวนาจะไปเก็บคะน้าทะเลให้เบิ่งไปนั่งคะน้าทะเลให้เบิ่ง ขึ้นเด้อขึ้นเด้อเพื่อนๆเดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆอยากได้อัน ต้นหอมป่านะ อันสัก2 เดือน ให้เม็ดมันแห้ง เอาที่อยู่ไว้ข้างล่างให้ยายแอด แอดสิส่งให้ ถ้าเพื่อนๆมีแบบว่า สวนหลายๆ ข้าง ขอบสระเพื่อ เฮ็ดน้ำแบบขุดให้มันเลิกๆจังว่าค่อยโปรยไป ถมดินไว้เลย แล้วจวบเดือนมีนาเด้อมันจังค่อยขึ้น บ่ถึงเดือนมันบ่ขึ้นเด้ออย่าว่ามันบ่ขึ้นเด้อขึ้นอยู่ล่ะ ให้หญ้ามันทับถมมันไว้ล่ะพอถึงเดือนมีนาเนี่ย พอไปลกหญ้าออก กลางๆเดือนเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา มองคอยตากไว้อัน ไม่เหี่ย ขึ้นเต็มเลย หลังบ้าน เดี๋ยวไว้ให้ยายแอดมีเวลาอุ้ยเมื่อไหร่สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย